Movie Review แค่ชื่อก็กวนแล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์รักสุดทีนจัดเต็มของค่ายสหมงคลฟิล์มที่ได้ฤกษ์ทำพิธีบวงสรวงเปิดกล้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะโดยครั้งนี้จับพระเอกหน้าใสมาริโอ้ เมาเร่อมาเปลี่ยนลุคสมัยให้กลายเป็นหนุ่มเพลย์บอยสุดเจ้าชู้ใช้ยาถึงใจค่ะหล่อเหลือล้นทนยิ่งนักรักใครไม่เป็นพร้อมทำหน้าที่ป๋าดันประกบนางเอกน้องใหม่เจ้าของตำแหน่งมิสมอเตอร์โชว์ปี 2010 ไอ๊ซ์ อามีนากูลสาวลูกครึ่งไทยปากีสถานที่มาทำให้มุมมองความรักของหนุ่มเจ้าชู้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงค่ะ นอกจากนี้ยังได้2ดีเจอารมณ์ดีอย่างดีเจพล่ากุ้งและก็ดีเจจัดทีมากาญจนไพรินที่มาช่วยเสริมทัพความสนุกสนานกันด้วยแหละค่ะงานนี้มาริโอยังฝากบอกสาวๆด้วยนะคะว่าเจ้าชู้แต่บทบาทเท่านั้นส่วนชีวิตจริงโอเป็นหนุ่มรักเดียวใจเดียวค่ะ
เป็นเรื่องราวของเพื่อนซี3คนครับ มีโอ้ครับ แล้วก็มีนี่ครับ พี่พากุ้ง แล้วก็มี พี่จัดครับ3คนครับ ก็เป็นแก๊งที่ขายกางเกงยีนอยู่ใต้สะพานพุทธครับ แล้วก็เป็นโอ้เนี่ยเป็นเด็กแบบว่าซ่าๆ แล้วก็เรียกว่าเจ้าชู้ เจ้าชู้ตัวพ่อเลย คือแบบรักใครไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ จนมาวันหนึ่งได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งจึงทำให้ตัวของเอกในเรื่องชื่อเอกเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยครับ ตรงข้ามกับชีวิตจริงโอ้เลย แต่ว่าจะใกล้เคียงกับชีวิตของพี่พากุ้งฮะ
อ้าวฮะ
คือเอาชีวิตจริงเขามาเล่นนะครับ
อ่าเดี๋ยวนะฮะคุณทำไมคุณพูดอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ป่ะพี่
เรื่องแรกค่ะแล้วก็ตื่นเต้นค่ะถามว่ายากไหมก็ต้องทำการบ้านดีๆอะค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็ เกรงๆนิดนึงว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะกดดันนิดหน่อย
ส่วนความสนุกและก็มุกฮาในภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นก็เป็นหน้าที่ของโต๊ะปริพันธ์วัชรานนท์ที่มานั่งแท่นผู้เขียนบทและผู้กำกับภาพยนตร์ซึ่งนอกจากจะเป็นผู้ก่อตั้งทีมพันธมิตรแล้วโต๊ะปริพันธ์ก็ยังเป็นผู้พากย์เสียงโจชิงฉือเจ็ตลีเฉินหลงโจบันฟ้ารวมถึงอยู่เบื้องหลังภาพยนตร์และก็มุกฮาในภาพยนตร์พันธมิตรแทบทุกเรื่องเลยล่ะค่ะและสำหรับรักสุดทีนจัดเต็มผู้กำกับคนนี้ก็บอกเลยค่ะว่าเตรียมมุกฮาไว้เพียบเช่นเดียวกันค่ะ
ทำสิ่งที่เราอยากดูเท่านั้นเองอะเราอยากเห็นอะไรอยากเห็นเขาทำอะไรอยากเห็นเขาเล่นตลกอะไรแบบไหนที่แบบเราคิดไว้แล้วแต่ไม่เคยเห็นในหนังเรื่องอื่นเนี่ยเราก็มาใส่เขาเล่นกัน มันต้องเป็นว่า พันธมิตรทำหนังไม่ใช่พันธมิตรพากย์หนังจะไม่ใช่อย่างนั้นเลย จะเป็น คำพูด dialogue จากพันธมิตรประมาณนั้น แต่ให้ดาราเขาใช้ปากเขาเป็นตัวสื่อสารสู่คนดู
ถ้ามันยังไม่ตลกแบบสุดทีนเนี่ยล่ะพี่
ก็หายนะแหละครับ แต่จะพยายามให้มันสุดครับจะพยายามให้มันสุดๆก็ลองอยู่ที่ดาราต้องช่วยกันบทเราเขียนไปแล้วดาราต้องเล่นได้ด้วย ถ้าเขาโอเคได้สื่อสารได้ก็คือสุด
เปิดกล้องไปวันหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ ตอนเล่นเล่นอยู่แล้วก็พี่โต๊ะมาบีบมาอะไรก็ผมก็นึกว่าผมกำลังดูหนังพันธมิตรอยู่ครับผมก็หลุดอยู่ในหนังหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบดูมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยครับ
ติดตามชมมาดหนุ่มเพลย์บอยของหนุ่มหน้าใสมาริโอ้ เมาเร่อกับปฏิบัติการพิสูจน์ความรักที่จะเปลี่ยนหนุ่มเพลย์บอยให้กลายเป็นหนุ่มหล่อที่ศรัทธาในความรักได้ในภาพยนตร์รักสุดทีนจัดเต็มเร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ